บ้านนี้มีกบไว้เตือนใจ บุรีรัมย์เป็นทีมที่สุดยอดมาก บุรีรัมย์เป็นเหมือนกับแมนยูในยุคของอเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะคือการชนะบุรีรัมย์นี่ยากมากๆ แต่อุกฤษใส่คู่นี้ แล้วนักสถิติก็บอกอุกฤษเนี่ยเป็นคนที่ชนะบุรีรัมย์เยอะที่สุดนะ
แชมป์จัดไปมงคลรักประเทศไทยเฮ้ย
วันนี้เป็น home tour ฮะ แล้วก็จะพามาดูของชิ้นใหม่ที่รักมาก ๆ ก็ข้างบนเคยเห็นบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วก็เป็นถ้วย เอฟ เอ คัพด้านขวา ส่วนทางซ้ายเป็นขวดน้ำประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งเมเอริยาเป็นนักกอล์ฟ number one in the world แล้วเธอก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของน้ำเกลือแร่ชื่อดังคู่กับลีโอเมสซี่ จัดไป ส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถประวัติศาสตร์นะครับ ที่เราได้ร่วมงานกับทางด้าน Porsche ไอ้ส่วนข้างในนะ อันนี้คือสายไทควันโดที่คุณได้เป็นทูตใช่ไหมคุณวิว
อ๋ออันนี้เป็นตอนติดทีมชาติค่ะ
นี่ แล้วก็หลายคนนะครับ อยากจะโชว์ในสิ่งที่ได้ยอดวิวเยอะสุดแต่ผมจริงๆเนี่ยเรามีคนตาม YouTube เกินล้านหนึ่งแล้ว แต่เราเลือกโล่เงิน เพื่อเป็นการบอกตัวเองว่าการเริ่มต้นเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะ ฉะนั้นขอให้ทำแล้วก็จริงๆช็อตเด็ดกีฬาแชมป์สะกดผิดนะ แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีความกล้าพอจริงๆมันต้องเป็นตัว G ตอนนั้นเรายังความมั่นใจยังไม่เยอะ ส่วนนี้อันนี้เป็นกล้องตอนที่ผมอยู่ที่อเมริกา ถ้าย้อนกลับไปก็ สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันห้า ปีนี้เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็จริงๆเนี่ยเรามีเสื้อของนักเตะต่างชาติเยอะมากเลย แต่ว่าในมุมมุมเนี้ยเราอยากจะโชว์เป็นของคนไทย เพราะว่าบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะฮะ อ้าวแล้วมีแชกได้ยังไง มีเพราะว่าตอนไปอยู่อเมริกาเนี่ยเพื่อนผมได้พาไปดูบาสพาไปดูฮอกกี้ และอันนี้เป็นของขวัญที่เขามอบให้คุณไมค์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลอกแขนกัปตันทีม หนึ่งในความทรงจำที่มีค่าที่สุดของผมก็คือตอนอยู่อัสสัมชัญและติดทีมโรงเรียนได้เบอร์สิบเป็นครั้งแรก แต่ออกจากอัสสัมตอนป ห้า ก็เลยไม่ได้เล่นบอลจตุรมิตรนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ทีมฟุตบอลจตุรมิตรอัสสัมทีมล่าสุดก็ส่งปลอกแขนกัปตันพร้อมลายเซ็นแล้วก็เหรียญทองจตุรมิตรมาให้ ซึ่งถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยมุมตรงนี้มีทั้งกีฬาแล้วก็ศิลปะ อันนี้เป็นหนึ่งในหนังสือเล่มที่ดีที่สุดนะครับ ของพี่ช่วงมูลพินิจนะฮะ ที่บอกว่าต้นไม้ตายเหลือซากก็ยังสวยคนรวยตายเหลือซากไม่อยากเห็น แต่นี่คือไฮไลท์ครับคุณวิวครับ คู่นี้อุกฤษวงมีมานะฮะเพิ่งให้มาคืออุกฤษเนี่ย ผมชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นโกและตอนนี้ผมต้องการที่จะเก็บของไม่ใช่เฉพาะตัวผู้เล่นเกมรุกหรือว่า attacker ฉะนั้นเนี่ย goalkeeper เราก็จะเก็บแล้วก็เล่นให้กับสโมสรราชบุรีซึ่งคุณวิวเนี่ยจริงๆครอบครัวคุณพ่อมาจากราชบุรีถูกไหม ฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นคนสำคัญและนี่เป็นรองเท้าที่สวยมากๆนะครับแล้วก็มี story ตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยบุรีรัมย์เป็นทีมที่สุดยอดมากบุรีรัมย์เป็นเหมือนกับแมนยูในยุคของอเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะคือการชนะบุรีรัมย์นี่ยากมากๆแต่อุกฤษใส่คู่นี้ชนะบุรีรัมย์ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเก้า แล้วนักสถิติก็บอกอุกฤษเนี่ยเป็นคนที่ชนะบุรีรัมย์เยอะที่สุดนะคือไปชนะที่บ้านบุรีรัมย์สองครั้งชนะที่ราชบุรีหนึ่งครั้งชนะที่สนามเป็นกลางหนึ่งครั้งแล้วก็มีอีกนัดหนึ่งน่าจะชนะแต่บังเอิญฝนตกน้ำท่วมก่อนรวมกันเนี่ยห้านัดนะฮะซึ่งถือว่าเป็นคำชมนะเพราะว่าการชนะบุรีรัมย์เป็นเรื่องที่ยากมากๆอันนี้ก็เป็น คอลเลกชันบางส่วนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำไมต้องมีกบ ทำไมต้องมีกบหลายคนถามอันนี้เอาไว้เตือนใจคือทุกอย่างเนี่ยความสวยอลังเนี่ย ก็ต้องเตือนใจคืออย่างตรงนี้เราก็ยังมีโลโก้ของช่องสาม ข้างบนให้ดูว่าอันนี้เป็นที่แจ้งเกิดของเราส่วนนี้ฮะพี่น้องฮะ ทำไมต้องมีกบ กบตัวนี้สอนเราหลายอย่าง ทุกคนคงเคยเห็นไหมไลน์ที่เขาส่งกันที่บอกว่ากบ เวลาอยู่ในน้ำถ้าเกิดเราอุ่นน้ำให้เดือดเขาจะตายอย่างช้าๆ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดโยนกบลงไปในน้ำเดือดเลยกบมันจะสะดุ้งโดดลงมา
อืม
จริงๆนักวิทยาศาสตร์ได้ไปพิสูจน์แล้วนะครับว่ามั่ว นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าเกิดคุณเอากบโยนลงไปในน้ำเดือดมันตายทันทีแต่ถ้าเกิดคุณเอากบไปอยู่ในน้ำแล้วค่อยๆอุ่นซึ่งในไลน์ในที่เขาแชร์กันเนี่ยบอกว่ามันจะตายอย่างช้าๆเขาบอกว่าพอมันรู้ว่าอุณหภูมิเริ่มเดือดมันก็จะโดดหนีออกมาฉะนั้นเขาบอกไม่ใช่กบที่ไม่ฉลาดคนส่งต่างหากที่ไม่ฉลาดที่ไม่วิเคราะห์แยกแยะก่อนส่งฉะนั้นเนี่ยกบซึ่ง
อ๋อเหรอ อืม
ผมชอบแบรนด์นี้มากนะคือเป็นแบรนด์ที่เกิดในไทยแต่ว่าดังไปทั่วโลกฉะนั้นก็วางกบ ตัวนี้ไว้เพื่อเป็นการเตือนว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายๆมีอะไรก็ต้องคอวยคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับส่วนนี้ก็เป็นรูปฟุตบอลของกองหน้าชื่อดังผมรักประเทศไทย
แชมป์จัดไปมงคลรักประเทศไทยเฮ้ย
แล้วก็สุดท้ายอันนี้ เกริ่นอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่า
สีนี้สวยอะนะ
เป็นรองเท้าประวัติศาสตร์คู่เดียวในโลกนะครับจะเห็นโลโก้ของบาร์เซโลนาด้วย อันนี้เป็นรองเท้าพิเศษตอนที่ทางด้านของบาร์เซโลนาแต่งตั้งแชมป์จัดไปเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์คนที่สิบเอ็ดซึ่งรายชื่อของคนที่ได้ก่อนหน้านี้ก็มีบิลเกตส์นักธุรกิจมีจัสตินบีเบอร์มีชาคีรามีโกเบไบรอันแต่หลายคนสงสัยเอ๊ะ Barca เป็นไนกี้ทำไมถึงเป็นรองเท้า Adidas เอ๊ะ ทำไม คุณแชมป์ ไปรับตำแหน่งที่บาร์เซโลนาแล้วไม่กี่วันไปเตะบอลที่สนามของเรอัลมาดริด อันนี้เป็นช็อตเด็ดนะครับที่จะสามารถติดตามได้ในสารคดี Docutainment Docu Series ซึ่งเร็วๆนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอน ก็ให้ดูบางส่วนแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น
นี่รูปคู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วันอำลา
กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีสองพันสิบ
แล้วก็ลูกบอลลูกนี้ก็สำคัญคือจริงๆผมว่าความดังของคนไม่เท่าไหร่ฮะอันนี้คือความผูกพันอันนี้เป็นโก ทีมชาติไทยเพื่อนคุณวิวเองเรียนโรงเรียนเดียวกันคุณปอน
น้องปอน อืม
นะฮะก็ถือว่าเป็นโกฉะนั้นแล้วก็อันนั้นก็เป็นนิตยสารที่ ตอนนั้นได้ตำแหน่งทูตแล้วใช่ไหมทูตเทควันโดโลก
ใช่ ได้แล้วค่ะ
นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นมุมสนุกๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นมุมสีสัน นี่กระเป๋าเลสเตอร์ใบเดียวในโลก
อืม ด้านข้างด้านข้างไม่ชื่อนี่ ChaMP
นี่ ก็จะมีพวกนี้แหละครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนเดียวในโลกถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ วิววีโก้ ความดีคุ้มครองครับ